อ้าวกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้น้องสาวจะมาเล่นเกมเลยครับ
Tools Up ครับ
ไปเลย น้องสาวเล่นด่านอะไรครับ
สวนครับ
มาเป็นตัวอะไรดีเนี่ยเอ้ยกวางรูดอฟดีกว่าวันนี้ เป็นพ่อกวางดีกว่า
พ่อแล้วพ่อเป็นแม่แม่กวางนี่
อ้าวลูกเป็นพ่อกวางเหรอ แม่กวางไม่มีมีแต่แม่อะไรเนี่ยรามะ แม่รามะ ได้เลยพ่อเป็นแม่รามะก็ได้ อันนี้อ๋อ
เจ็ด
อันเจทำอะไรเนี่ย
หมา
สายยาง โอ้ช่วยขุดด้วย
นี่
<laughs> ขาวช่วยขุดหน่อยอืมรักกันรักกัน
นี่ ไปดิ
อะไรบ้างเนี่ยวันนี้ อืมภารกิจของเรามีอะไรบ้างเนี่ย
กิน
Living Room กับ Garden โอเค ไปมาก ไปลุมรดน้ำก่อนใช่ไหม พี่ไปเก็บก่อนนะ จึ๊บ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  โอเคขอบคุณครับ
พ่อดู
อ้าวใครเอาของมาส่งน่ะ เอา เอาอะไรมาส่งอ่ะลูก
เบื้อง
บ้านเลยโอเค
เคน
เอาไปเก็บหญ้าฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนะ
ไม่ต้องมาเก็บนู่นนู่นนู่นกำลังขุดใหญ่เลย
มีคนช่วยขุดเหรอ
ขุด เพราะถ้าเราเก็บน้องหมาจะเก็บได้ น้องหมาเก็บได้แต่หญ้าเล็ก
อ๋อ อ๋อ ต้องเก็บหญ้าใหญ่ให้ก่อนใช่ไหมหญ้าสูง
โอ้
หานี่หาไม่เจอเหรอมานี่ ครับ วางตรงไหนอะลูก
มันต้องวางที่หญ้าเล็กๆ
นี่เอ้าช่วยเก็บหน่อย
อ่ะ
สุดไปเลย คือ
โอเควาง วางได้โต๊ะ
พอไปไหนนะ
แล้วก็ต้องก็ยี่สิบสองขอบคุณครับคนที่
เอ้า รีบมาก่อน ไปไปก่อนเนี่ย
อีกแป๊บนึงเข้าไปก่อน
ก่อนนะ ก่อนก็ได้
เข้าไปก่อน
เอาพ่อก่อนนะ ลูกไปก่อนดีกว่าไหม
พ่อดีกว่า
ลูกดีกว่า
พ่อ
พ่อก็ได้
พ่อไม่ได้เสียงหมาเห่า
<laughs> แต่จะเรียกเราว่าเสร็จแล้วเสร็จแล้ว แล้วหรือเปล่า
อะเก้าอี้ มันเสร็จหรือยังอ่ะ
วางผิดไหมอ่ะต้องวางตรงไหนก็ ที่ก็ได้นะ วางตรงไหน มาดูให้นะ โอ้โต๊ะต้องอยู่ทางซ้ายก็อยู่ทางขวา หามันนี่
ทำไมอ่ะ
นั่นไงเห็นไหม พอมันโรยเมล็ดแบบโยน โรยเมล็ดแบบโยนนะครับ
โอเค
โอ้ โอ้
ได้เลย หากลับบ้าน้
โอ
กันนะ
ชึบ อืม
เดี๋ยวเราเอาน้องมากลับบ้านด้วย พ่อที่รดน้ำต้องใช้อะไรอ่ะ
ครับ ลากสายยางมาเลย โอเค พอเปิดน้ำให้นะ
เบาๆ
เปิดเบาๆได้ด้วยเหรอ โอเค โอ้สุดยอดเลย เนี่ยโอ้ยากขึ้นแล้วเยี่ยม ได้
ต้องเอาน้องมา
เอ้าตัวอะไรหล่นมาน่ะเห็ดอะไรน่ะ มันคืออะไรน่ะ
ไปท่า
อ๋อหอยทาก <laughs> นึกว่าเห็ด มันคือ
ท่า
เอ้าเหลืออะไรอ่ะยังไม่ออกมาหนึ่งอัน ลืมอะไร ว่าอันนี้คืนนี้ต้องเอากลับบ้านอ๋อกระป๋อง อยากได้ไงเนี่ย
พ่อด้วย
เย่
กระป๋องก็พอ ใช่ไหม
<laughs> ได้ โอ้โหได้สามใบไม้เลยครับ นี่ไงรามะนักปูกระเบื้อง
วาง
ฟังคืออะไร นักดูแบบ โอ้โหด่านนี้น่าจะงานใหญ่ มาดูซิต้องทำอะไรบ้างเนี่ย
อ๋อตอนนี้ไม่มีแบบปูน
นี่กดแล้วได้อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยเอ้าวางก็เสร็จเลย ทำยังไงก่อนเนี่ยหมาก็ไม่มีเอ้าเอ้าลอยไปแล้วลูกทำของลอยไปแล้ว เอามีกบ เห็นกบไหม ขั้นแรกเราต้องปูหญ้าก่อนแน่นอน หญ้าแล้วก็เอารูปปั้นมาวางให้ครบตามจุดนะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ แค่นั้นเองด่านนี้ไม่ยากมาก
พ่อทำ
ไว้ก่อนเก็บ ลูกลูกหายไปไหนอะ
โอเค
โอ้เอ้าคนมาพ่อไปรับของก่อน
อะไรนะเอวใช่ไหมลูกวันนั้น
ลูกลงไปหยิบของมาให้ใช่ไหม
มา
นี่ไปวางไหน อ๋ออยู่ นั่งเล่น ชึบ สายตูดจึ๊บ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  โอเค เอาเกะกะอีก
พ่อ
ครับ
พ่อบอกว่าลูกโป่งหายสิ
เอาลูกอยู่ไหนอะ ไหน เอามาว่ายน้ำเล่นอยู่ทำไม มาเร็วมาช่วยพ่อหน่อยเร็ว
มาเดี๋ยวมา ได้ก่อน
ต้องขึ้นบันไดอย่างเดียว โหน้ำแรงมากเลยเนี่ย ปิง
แรง น้ำแห้งก็ตาย งูตายในน้ำ พ่อ
ปึ๊บ
พ่อ
อ่ะ ขนเก้าอี้ก่อนแล้วไม่สนใจแล้วระวังนกด้วยนะ นกไว้นะ มันจะจิกลูกไหมอ่ะ นั่นแหละตรงนี้ตรงนี้ โอเคข้างนอกบ้านเสร็จแล้วคราวนี้เราก็ทำ ออกไงเก่าเนี่ย
เนี่ยวางตรงไหน
ตามจุดเลยชึบชึบ
โอ้ อ่ะอ่ะอันนี้ต้องวางตรงไหน
งั้นก่อนนะสลับได้หรือเปล่าไม่รู้ ต้องวางให้ตรง
สลับ
นกวางตรงนี้นกสองตัวตัวนี้เป็นจานสองอัน แล้วก็มีนกตัวนี้ตัวหนึ่ง ใช่ไหม แหนก
นกวางลงไหน
นั่นแหละถูกแล้วครับ เอานกอีกตัวหนึ่งไว้ให้ นกหรือลูกไก่ โอเคสุดท้ายเราก็ต้องมาช่วยกันเก็บหญ้านะคะ กระป๋องเราไม่มีเหรอเนี่ยด่านนี้ จะโรยเมล็ดใครจะรดน้ำ
เมล็ด
โอเค เนี่ยรดน้ำ
ต้อง
เมล็ดอยู่นู่น เมล็ดอยู่ข้างนอกครับ โอ้โหสบายจังเลยนะโรยเมล็ดเนี่ย
ตัวเมล็ด ก็อย่าลดโลกมันลื่น
<laughs> มันจะเปียกไหม
เป็น
อืม น้ำ น้ำจะลดน้
ต้องมาลดลูกเลยเปียก
ำลดน้ำลด ยังไม่เสร็จเลยเหลืออีกอันนึงตรงนู้น
เราไปข้างนอก
เอากบไปแกงด้วยนะ กบ กินกันดีกว่า
นะ
ไปเสร็จ
นะ
ไงเก็บ ของ ยางเก็บยังไง เออสายยางมันดึงเข้าเองจุ๊บโอเค อะไรบ้างยังไม่เก็บ นี่
เอฟ
ก็เหลืออะไรอีกอ่ะ โอ้เหลือสองอย่างอ๋อโต๊ะเก่ายังไม่ได้ออกเลยอุ้มพ่อไปไหนเนี่ย <laughs> อ่าเจ้าตัวแสบพาพ่อไปยกโต๊ะเร็ว โอ้ขอบคุณครับ
เยอะจนอะไร หน้าทิ่ม
ไปเร็ว ยกโต๊ะก่อนเร็ว
ไป
ไป
อะไรครับ
เปิดไปยัง แอะแอะแอะ
โอ้โหเลยเลยเลย
โอเค ง่ายไหม ได้สามใบไม้อีกแล้วอ่ะโอ้โห easy <laughs> ง่ายไหม ง่ายเลยเล่นไม่ต้องนาน โอเคแค่นี้ครับติดตามพบกันใหม่นะครับ
ตามพบกันใหม่นะคะ
อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ
อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย